สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marut Talk ครับ EP นี้เป็นเรื่องของพระพุทธศาสนาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ชื่อว่า มรณสติ ในพระพุทธศาสนานะครับ หลายครูบาอาจารย์ก็มีความเชื่อเรื่องจิตสุดท้ายก่อนตาย นะครับ ว่าถ้าเรานึกถึงในสิ่งที่ดี ก็จะไปเกิดในภพภูมิที่ดี ถ้าจิตยังเป็นห่วงก็จะไปเกิดภพภูมิที่ไม่ดี นะครับ จึงมีการฝึกซ้อมจิต ขณะก่อนตาย ก็คือการฝึกมรณสตินั่นเอง คือให้เห็นตามจริงของร่างกายตลอดเวลา เมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้จริง ในภาวะสุดท้ายที่ก่อนตาย จิตก็จะตื่นตัว และก็จะนึกถึงแต่สิ่งที่ดี คราวนี้เรามาพิจารณาคืออะไรการเจริญมรณสติ ถ้าอ้างอิง reference ของ EP 1 ในของพุทธศาสนาก็คือ การเห็นกายตามจริงเห็นจิตตามจริงนะครับ ว่า ยังไงเราก็ต้องตายเป็นเรื่องธรรมดา หลีกหนีความตายไม่ได้นะครับ แล้วก็ให้คิดทบทวน ถึงบุญกุศลที่ทำมานะครับ สิ่งความดีต่างๆที่ทำมา ให้จิตเกิดปีติ ให้จิตเกิดความสงบ นะครับ เพื่อที่ว่าภาวะจิตสุดท้ายจะได้ไปในภพภูมิที่ดี นี่คือความหมายของการเจริญมรณสติ บางครูบาอาจารย์ก็ ให้ซ้อมการตาย อย่าง พี่ที่ผมคุยสนทนาธรรมด้วยนะครับ ท่านถึงขนาดว่า ตอนนอนนะครับ เอามือพนม และนอนบนที่นอน แล้วก็จำลองว่าตัวเองอยู่ในโลงศพที่แคบๆ เพื่อฝึกซ้อมการตาย ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ในการ จะฝึกซ้อมก่อนจะได้ไม่กลัว เพราะว่าทุกคนหลีกหนีความตายไม่ได้ แต่ถ้าทุกคนซ้อมที่จะรับมือกับความตาย ซึ่งต้องเจอทุกคน ก็เป็นสิ่งที่ดี จะได้ไม่กลัวนะครับ กับความตาย เมื่อวันใดวันหนึ่งที่มันมาถึงเนี่ย เขาไม่ได้บอกเรา แต่ถ้าเราซ้อมให้ชินไว้ก่อน ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นการเจริญมรณสติ เป็นสิ่งนี้ที่ดีนะครับ อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าก่อนจะตายเนี่ย เรายังมีห่วงอะไรไหม มีอะไรค้างคาใจไหม ให้รีบทำซะนะครับ ดีกว่ามาถึงวาระนั้นมาถึงแล้ว เราทำมันไม่ทันจริงๆ ก็จะเกิดเป็นห่วงขึ้นมาอีก การภาวนาที่ดีนะครับ คือการปล่อยวางกายปล่อยวางจิต ให้เกิดเป็นกุศลนะครับ เพราะฉะนั้นการเจริญมรณสติเป็นส่วนหนึ่ง ในตามความเชื่อของหลายครูบาอาจารย์ ลองไปปฏิบัติกันดูนะครับ หรือลองค้นคว้าหาดูในอินเทอร์เน็ตครับ เรื่องการเจริญมรณสติจะมีหลากหลายรูปแบบให้ดู นะครับ สุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรา วันนี้ Marut Talk สวัสดีครับ